ถ้าเพื่อนๆมาดูนะครับโช้ค Öhlins นะครับ ลูกค้าส่งมานะบอกว่ามันไม่นุ่มนะไปทำที่อื่นมานะครับ ก็เทออกมาก็น้ำมันก็สีเป็นขี้โคลนแบบนี้เลยนะครับนี่ขนาดแบบว่าไม่นานนะครับ ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าโช้ค Öhlins ต้องใช้น้ำมันโช้ค Öhlins นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทำมาราคาหลักร้อย เพื่อนๆก็จะโดนน้ำมันแบบนี้แหละนี่ขนาดไม่นานนะครับสีเป็นขี้โคลนแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับการทำงานการดีไซน์ของมันคนละเรื่องนะครับราคาก็ต่างกัน10เท่าตัวไฮดรอลิกลิตรละ100นะครับ น้ำมัน Öhlins ลิตรละพันกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้ทำราคาหลักร้อยมันเป็นไปไม่ได้นะครับบางคนฟังราคาแล้วแบบห่อเหี่ยวเลยนะผมฟังเสียงนี่ผมรู้เลยนะครับก็ต้องอธิบายก่อนว่า น้ำมันโช้คราคามันต่างกันเยอะนะครับการทำงานก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะเพื่อนๆยังต้องการความนุ่มนวลของโช้ค Öhlins อยู่เพื่อนๆต้องใช้น้ำมัน โช้คนะครับที่มีคุณภาพ สูงๆนะครับ หรือว่าเป็นน้ำมันของ Öhlins นะครับถ้าไปโดนไฮดรอลิกอย่างนี้มานี่จบเลยนะครับใช้โช้คแท้นะครับเวลามันเสียชำรุดเนี่ยมีชุดซ่อมนะครับซีล O-ring นะครับ น้ำมัน Öhlins นะครับทำเสร็จก็จะนุ่มนวลนะครับดีเหมือนใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับซ่อมโช้คทุกครั้งนะครับ ใช้น้ำมันโช้ค Öhlins นะครับ คิดถึง ร้านโช้คก็มาส่งมาที่นี่ก็ได้นะครับ